สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์พี่น้องครับ วันแห่งความรักนะครับ ผมก็ขอให้มีความสุขนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ สุขสมหวังกับความรักนะครับ พี่น้องครับ ก็วันนี้มาเจอกันพี่น้องครับ จะมาแนะนำสาร บำรุงดอกนะครับ เขาเรียกแคลเซียมพี่น้อง แคลเซียมบำรุงดอกชวนชมนะครับ ฉีดก่อนมีดอก และฉีดตอนที่ดอกกำลังตูมนะครับ เป็นสารที่ ทำให้สีชวนชมมันสวยดีนะครับพี่น้อง และที่สำคัญเลย เวลามีดอกดอกชอบร่วงไวใช่ไหม เราก็ใช้สารพวกนี้แหละพี่น้องครับ ไปฉีดพ่นเขา เพื่อให้ขั้วดอกเขาเหนียวนะครับขั้วดอกเขาเหนียวขึ้นนะครับพี่น้องครับ และก็ขั้วดอกจะใหญ่นะครับ ใหญ่ ก็จะทำให้ชวนชมเรามีดอกได้อยู่ได้นานนะครับพี่น้องครับ <coughs> สำหรับแคลเซียม บำรุงดอกนะครับพี่น้อง สำหรับไม้ตัวนี้พี่น้องครับนี่ผมมีเวลาว่างๆนะครับ ก็เลยมาไล่ตัดยางออกหน่อยพี่น้อง ทะลุถุงพลาสติกหมดแล้วครับ ปัญหาของผมเลยครับนี่ มันทะลุถุงพลาสติกพี่น้อง <laughs> ชวนชมพี่น้องครับ บางสายพันธุ์มัน เวลาเรานั่งแท่นพี่น้องมันจะติดยากนิดนึงนะครับ <coughs> บางสายพันธุ์นั่งแท่นติดง่ายนะครับ ทางนี้ทางนั้นพี่น้องครับ เวลาเราเอากระถางไปวางไว้ เวลาเรานั่งแท่นนะครับ เอาไปวางไว้ตรงที่มีแดด แดด8โมงเช้า9โมงเช้านี่นะครับ ช่วง 8-9 โมง ให้โดนแดดเลยนะครับ ไม่ต้องมารอเหมือนผมพี่น้องจนบ่ายโมง ถึงจะมีแดดนะครับ หลังบ้านผมนี่ มันมี โกดังสูงมากนะครับมันบังแดดพี่น้องมันบังแดดตอนเช้านะครับ จริงๆผมก็อยากได้แดดตอนเช้านะครับผมไม่ได้อยากได้แดดตอนช่วงบ่ายพี่น้อง ช่วงเช้ามันเป็นแดดอุ่นนะครับแดดอุ่น ช่วงบ่ายแดดร้อนนะครับ ต้องมาไล่นั่งตัดยางออกพี่น้องยางมันไม่ขาดนะครับ แล้วก็จะดึงถุงขึ้นมา เห็นไหมมันทะลุหมดแล้วพี่น้องนี่นะครับ ไม่มีเวลาทำก็งี้แหละนะครับ <coughs> ก็พอมีซ่อมบ้างพี่น้องนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ซ่อมเลยสำหรับนั่งแท่นชวนชม ยิ่งเป็นสายพันธุ์พวกนี้ ต้นตอเขายางมันเยอะนะครับ ก็โอกาสที่จะได้ซ่อมก็มีสูงนะครับพี่น้อง ส่วนตัวก็ซ่อม2กิ่ง3กิ่งนี่แหละพี่น้องครับเต็มที่แล้วแหละ วิธีที่ผมบอกไปนะครับก็ใช้เหมือนกัน วิธีที่ผมพูดผมบอกไปก็ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ เป็นการงดน้ำก่อนทำทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเวลานั่งแทนไปไม่ติด เสียเวลานะพี่น้องเสียเวลา อันนี้ก็ จะมานั่ง แกะยางออกให้หมด แล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแบบนี้นี่ ไม่ต้องไปเอาออกนี่ดึงขึ้นมาไว้พอนะครับดึงให้มันหลวมๆพี่น้องให้มันหลวมๆเนี่ย แล้วก็วางไว้เหมือนเดิมนะครับสัก3 วัน 4 วัน เราถึงจะ เก็บถุงพลาสติกทิ้งให้หมดนะครับ มาดูเรื่องของ แคลเซียมมั่งพี่น้อง ไม่ได้บอกไม่ได้พูดไปนานละนะครับเดี๋ยวจะหลงจะลืมกันนะครับ นอกจากสารแตกตากิ่งแล้วนะครับสำหรับไซโตคินิน ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราควรจะ มีไว้ ในสวนเรานะครับมีไว้ติดสวนบ้าง เวลาเราจะทำดอกนะครับหรือชวนชม พร้อมที่จะมีดอกนะครับแล้วก็เอาไปฉีดเลยนะครับพี่น้องครับจะยกตัวอย่างให้ดูพี่น้องครับตัวใหม่ที่ผมนำมาใช้นะครับ ตัวเดิม น่าจำกันได้นะครับตัวเดิมที่ผมใช้ก็คือออคิสโกลเด้นนะครับ ผมใช้ ตัวเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ผมใช้พวกนี้พี่น้องครับเนื่องจากมันถูกและหาได้ละแวกใกล้เคียงที่ผมอยู่นะครับ บางพื้นที่เขาก็มีให้เลือกเยอะแยะนะ ส่วนผมก็เลือก ที่มันมีนะครับและมันสามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับ บางเจ้าจะใช้สาร แคลเซียมโบรอนนะพี่น้อง แคลเซียมโบรอนนะครับ แต่เราไม่มีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนหามันนะ สำหรับสารพวกนี้นะครับ ง่ายๆเลยคือปุ๋ยน้ำแหละพี่น้องปุ๋ยน้ำบำรุงดอกนะครับ อันไหนมีก็ใช้อันนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไม้ต้นนี้มันจะรอดให้ผมหรือเปล่าพี่น้องนะครับ ชวนชมต้นนี้มันเหี่ยว ลำต้นเหี่ยวย่นนะครับ เหมือนหูช้างพี่น้องนะครับเหมือนหูช้าง นะครับสังเกตเลยนะครับนี่มันย่นมากเลยพี่น้องมันเหี่ยวย่นนะครับ ลำต้นเขานะเห็นไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะต้องทำยังไงนะครับ <coughs> สำหรับต้นนี้เป็นเฟอร์รารี่นะพี่น้องเฟอร์รารี่ พุ่มใหญ่มากสวยมากนะครับ แต่ข้อเสียคือลำต้นมันเหี่ยวย่นหูช้างนะครับพี่น้อง ผมก็หาวิธีแก้ไขไม่ได้นะครับ กลัวว่ามันจะเน่าเสียไปนะครับเพราะว่าไม้มันฟอร์มมันสวยมาก มันสวยจริงนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะไปหา พันธุ์ตรงไหนมาใช้ กับกิ่งเฟอร์รารี่ต้นนี้อีกนะครับ สำหรับเฟอร์รารี่ต้นนี้พี่น้องครับ วันแรกคือการฉีดพ่นสารแตกตากิ่งไซโตคินินนะครับ ผมฉีดพ่นเข้าไป เต็มที่ครับนี่ แล้วผมก็งดน้ำ ฉีดพ่น หลังฉีดพ่นผมก็งดน้ำเลยนะครับงดน้ำ3 วันพี่น้อง หลังจากฉีดสารแตกตากิ่งไซโตคินินใส่เข้าไป3 วันผมไม่ลดน้ำเลย หลังจากนั้นผมก็เอาน้ำมาอัดเต็มที่นะครับเต็มที่เลย และผมก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวโรยด้านบนนะครับ ผ่านไป7 วันพี่น้องผมใช้ตัวนี้นะครับนี่ ผมก็มาใช้สาหร่ายพี่น้องครับอันนี้เขาเรียกสาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับ ผมก็ไปหาซื้อมา 50-60 บาทพี่น้องนี่ สาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับนี่เห็นไหม มันเป็นพวกแตกตาดอกพี่น้องนะครับ จะเรียกแคลเซียมก็ได้ครับนี่หรือปุ๋ยน้ำก็ได้นะครับ สาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับ แตกตาดอกสีสดสวยขั้วดกเหนียวนะครับ จริงๆเราใช้แบบที่เขาฉีดกล้วยไม้ก็ได้เอามาฉีดกับชวนชมนะครับเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะ ให้ดอกดีมากเลยพี่น้องนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับการให้ดอกดีไม่ดีนะครับแต่ขั้วดอกใหญ่และเหนียวนะ ไม่ร่วงนะครับ ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง สำหรับสารสกัดเข้มข้นนะครับสาร เขาเรียกอะไรเมื่อกี้ สาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับ ไปหาซื้อเอาพี่น้องนะครับ ใช้ดีพี่น้องครับผมลองใช้แล้วนะครับใช้ดี ฉีดไปรอบเดียวนะครับ หลังจากใช้สารแตกตากิ่งไซโตคินินฉีดแล้วนะครับให้ปุ๋ยแล้วผมก็มาใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฉีดไปรอบหนึ่ง ทิ้งไว้10 วันพี่น้อง ก็จะได้เห็น เฟอร์รารี่ออกดอกมา1 2 3นะครับ3 4 ช่อนะครับพี่น้องเห็นไหม ที่ผมเอาเฟอร์รารี่มาให้ดูเพราะว่าเฟอร์รารี่เป็นไม้ที่ดอกสวยแต่ว่าดอกออกยากนะครับ มีดอกยาก ผมก็เลยหยิบยกต้นนี้มาให้ดูพี่น้องนะครับ เผื่อพี่น้อง FC บางท่านอยากจะใช้เหมือนผมนะครับก็ลองไปหาซื้อดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูชวนชมอีกหนึ่งต้นพี่น้อง ที่ใช้สารเหมือนกันใช้แบบเดียวกันเลย รอบแรกสารแตกตากิ่งนะครับ ทิ้งไว้3 วันรดน้ำ ปล่อยแห้งครบ7 วัน เอาสาหร่ายสกัดเข้มข้นฉีดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้ว ผมก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวนะครับปุ๋ยขี้วัว จะให้ดูว่า ช่อดอกเขาดีมากเลยพี่น้องนะครับ เป็นชวนชมดอกซ้อน นี่ก็อีกหนึ่งต้น นะครับ ที่ผมใช้แบบเดียวกันนะ ก็เป็นการใช้แบบสารไซโตคินินฉีดก่อนนะครับรอบแรก เวลาเราจะใช้สารพวกนี้ ตอนเย็นให้รดน้ำชวนชมไปเลยหรือตอนเช้ารดน้ำเลยนะครับ วันต่อมา เราถึงจะมาฉีดสารพวกนี้พี่น้องนะครับ เราต้องดูด้วยว่าชวนชมเราไม่เปียกน้ำนะครับเราจะใช้เวลาที่ชวนชมเราไม่เปียกน้ำนะครับ วันนี้เรารดน้ำนะครับ เราจะฉีดพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับเราก็อย่าเอาน้ำไปฉีด แล้วก็ใช้พวกนี้เลยนะครับสาร บำรุงดอกพวกนี้แหละนะครับ หยิบยกตัวนี้มาให้ดูพี่น้องครับนี่ก็เป็นของ รวยจังเลยนะครับเป็นดอกรวยจังเลย ไม้สีดอกซ้อนนะครับ ต้นนี้ไม่ได้มีดอกสีเดียวพี่น้องครับก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรอกนะ เห็นไหมครับลักษณะดอก รวยจังเลยนะพี่น้องดูช่อดอกเขานะครับพี่น้องครับนี่ มันเป็นแบบนี้แหละนะครับไม้สายพันธุ์นี้พี่น้อง เวลา มีดอกก็จะเป็นพวงแบบนี้แหละนะครับนี่ เห็นไหม ดอกก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับ เป็นพวงเป็นพุ่มนะครับสำหรับรวยจังเลยพี่น้องครับ ก็เป็นการใช้สารตัวเดียวกันนะครับ ใช้แบบเดียวกันเลย ให้ดอกดีมากพี่น้องนะครับดอกดีมาก ดอกตูมแล้วนะครับดอกตูมแล้วพี่น้องครับ ผมจะใช้ฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ จะลองฉีดดู ว่าดอกเขาจะเสียหายไหมนะครับ ดอกดีมากเลยพี่น้อง อันนี้พี่น้องครับนี่ อันนี้เป็นดอกของ รวยจังเลยนะครับรวยจังเลยจะเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง แบบนี้นะครับดอกรวยจังเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับก็มาแนะนำให้ เรื่องของสารบำรุงดอกหรือ แคลเซียมเรียกกันง่ายๆแคลเซียมนะผมเคยใช้มา2อย่างแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือที่เขาฉีดกล้วยไม้นะครับแต่ผมหาไม่ได้ ผมก็เปลี่ยนมาเป็น ออคิสโกลเด้นนะครับอันนั้นก็โอเคอยู่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ การให้ดอกก็พอๆกันแหละพี่น้องนะครับ ขั้วก็เหนียวเหมือนกันนะครับ ลักษณะ การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นสาหร่ายสกัดเข้มข้นนะครับ เอามาฉีดพ่นอันไหนหาได้ก็ใช้อันนั้นพี่น้องนะครับ มันหาง่ายนะครับที่เขาฉีดกล้วยไม้นั่นแหละพี่น้องครับตัวเดียวกันแหละ เอามาฉีดเลย ก็ใช้ตัวนี้พี่น้องตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ เวลาเราไปซื้อพี่น้องครับนี่จะสังเกตเห็นแต่ดอกนะครับในขวดเขาจะมีแต่ดอกเลยเห็นไหมดอกไม้เพียบนะครับ ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดนะครับเอามาใช้เลยนะครับพี่น้อง ก็มาแนะนำให้พี่น้องครับเผื่อท่านไหนอยากจะทำบ้างนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับนะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ อันไหนไม่เข้าใจนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับผมมีเวลาผมจะมาบอกให้นะครับ เวลาผมพูดก็ เฉพาะที่ผมใช้และทำนะครับมันดีผมก็มาเล่าบอก นะ จะได้นั่งแท่นกันแล้วพี่น้องนะครับ กุมภามีนา ปลายกุมภานะครับ ช่วงกุมภานี่ฝนจะตกพี่น้องครับ ถ้าโบราณเขาเรียกเดือน3นะครับฝนจะตกนะครับกุมภามีนาเตรียมตัวเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่จะนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับมีนาเมษาพฤษภา ใส่เลยเต็มที่ ยังไงก็ติดพี่น้อง อากาศได้ด้วยนะครับ ก็ลองดู วิธีไหนมันง่ายๆก็ใช้วิธีนั้นน่ะ ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ